ท่านผู้ชมครับพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยนั้นเป็นพื้นที่ที่มีความลาดชัน มีความทุรกันดารลำบากนะครับ ซึ่งแน่นอนในสภาพพื้นที่บริบทเหล่านั้น การศึกษาของรัฐ ยังไม่สามารถจะเข้าไปครอบคลุมถึงพื้นที่เหล่านั้นได้ แต่ยังมีครูอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าครูสสช ครูสสช ซึ่งมีบทบาทที่จะนำพาการศึกษาของรัฐนะครับ ไป ให้แก่กลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นชาวเขาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ยากลำบากเหล่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูการทำงานของครูสสช บ้านกูโบอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ เพื่อไปดูว่าในการทำงานของเขา ในการจัดการศึกษาให้กับคน ชาวเขาที่อยู่ชายแดนเหล่านี้ เขามีวิธีการจัดการยังไง เชิญทุกท่านติดตามชมได้เลยครับ
เดี๋ยวถ้ารถมันเต็มเดี๋ยวเอาใส่ในรถว่ากลับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ ประมาณ7 โมงเช้านะครับ ครูเจี๊ยบหรือครูนฤมลนะครับ ได้ทำการซื้อของนะครับ สัมภาระที่จะเอาไปยังพื้นที่สสชบ้านกูโบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาเตรียมอะไรไปบ้างนะครับสำหรับการใช้ชีวิตใน1 เดือนสำหรับการจะต้องเข้าไปพื้นที่ไปสอนหนังสือในครั้งนี้นะครับ มีอันนี้อาจารย์ซื้ออะไรมาบ้างฮะ
ก็มีของแห้งค่ะ พวกปลากระป๋อง
อ๋อ
มาม่าปลากระป๋องวุ้นเส้น กุนเชียงปลากรอบอะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็เตรียมไว้ก่อนหน้าฝนแล้ว เพราะว่า
อ๋อ
หน้าฝนขนไม่ไหว
ครับ พวกนี้นี่อยู่ได้กี่วันนะครู
มันหนัก เดือนหนึ่งค่ะเดือนเดียวค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ก็ซื้อเดือนต่อเดือน
ครับ ครูเจี๊ยบเริ่มทำงานเป็นครูสช ที่กูโบในกี่ปีแล้วครับ
ที่กูโบนี่18 ปีค่ะ แต่ว่าเป็นครูอาสาจริงแล้ว20 ปีค่ะ เมื่อก่อนนี้อยู่ที่แม่สอด2 ปีค่ะ แล้วก็ย้ายมาอยู่กูโบ
ครับ
จนถึงปัจจุบัน
แล้วครูเจี๊ยบเป็นคน ที่ตากเลยป่ะครับ
เป็นคนกำแพงเพชรค่ะ บ้านอยู่กำแพงเพชร
เอออยากให้ครูเจี๊ยบลองเล่าถึง 28 ปีที่แล้วอะครับที่เริ่มมาทำงานที่นี่วันแรก
โอ้มันลำบากมากเลยทางไม่ใช่แบบนี้ต้องเริ่มเดินตั้งแต่ถนนลาดยางค่ะ43 กิโลค่ะ ถ้าหน้าแล้งเนี่ยจะเดินสัก2 วัน แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ย3 วันค่ะ แล้วก็ทางเละมากมาอยู่ใหม่ๆใส่รองเท้าบูทไม่เป็นอ่ะเดินเท้าเปล่าอ่ะ
อืม
มันบางทีมันหนามมันตำมันก้อนหินมันที่มันเจ็บมาก เดินร้องไห้
3 วัน3 คืน
ตลอดทาง3 วัน3 คืนน่ะไม่ถึงโรงเรียนนะขาเจ็บหมด
เดินอยู่คนเดียวเลยนะครับ
ก็มันจะเดินไปกับเพื่อนๆค่ะแต่โรงเรียนเราอยู่สุดท้ายอ่ะ
อ๋อเราจะ
ฮะเมื่อก่อนนี้ตะละโค้งยังไม่ได้เปิดอ่ะกูโบก็จะอยู่สุดท้าย
อืม
มันก็ ลำบากค่ะแล้วอีกอย่างมันต้องข้ามน้ำห้วยใหญ่ ซึ่งเราว่ายน้ำไม่เป็นมันก็จะมีสะพานไม้ไผ่
ที่เดินข้าม
สองสามลำโอ้ทรมานบางทีมีลำเดียวอ่ะ เราข้ามไม่ได้อ่ะต้องนั่งค่อยๆถัดไปทีหน่อยทีหน่อย
อืม
คือว่ายน้ำไม่เป็นไงก็กลัว กลัวมาก แต่ก็อดทนได้จนถึงปัจจุบันนี้นะ
ครับ ครับตอนนี้ เวลา 10:30นะครับจากที่เราเดินทางจากอุ้มผางถึงตอนนี้ก็ใช้เวลาราวๆ3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดสุดท้ายที่ รถนะครับโฟร์วิวสามารถพาครูเจี๊ยบแล้วก็คณะของผู้ถ่ายทำนะครับมาถึงที่นี่นะครับตอนนี้เราจะต้องเปลี่ยนพาหนะนะครับ คือเจ้าสิ่งนี้นะครับ ที่จะพาครูเจี๊ยบไปยังสช.บ้านกูโบได้นะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ประมาณสักชั่วโมงนึงนะครับตอนนี้จากที่สอบถามคนขับรถนะครับเรายัง ไม่ถึงครึ่งของเส้นทางที่จะไปถึงสสชบ้านกูโบนะครับ ครูเจี๊ยบครับอันนี้ต้องไปอีกกี่ชั่วโมงจะถึงสสชกูโบ
3-4 ชั่วโมงนู่นนะคะมันยังมาได้แค่นิดๆหน่อยๆเองอ่ะ
วันนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลย
โอ้ยยังนี่เพิ่งได้2-3 กิโลเองค่ะ
อ๋อไปต้องไปอีกไกลเลยใช่ไหมครับ
อีกไกลค่ะ20 โลนั่นแหละ
กะจะถึงสักกี่โมงวันนี้
โอมกาไม่ถูกแล้วมั้งจะมืดหรือเปล่าไม่รู้
ภาพที่เห็นตอนนี้ชาวบ้านนะครับที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูเจี๊ยบนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทางที่เจอกันระหว่างทางก็ช่วยกันนะครับทั้งผลักทั้งดันทั้งดึงนะครับอย่างที่เห็นนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับ เป็นภาพที่ มีบ่งบอกถึงการมีน้ำใจแล้วก็เสียสละของชาวบ้านที่มีต่อครูเจี๊ยบในวันนี้ครับ ครับตอนนี้ ทางทีมงานเรานะครับก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายนะครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำซึ่งจะไปถึงสชตรงเนินตรงโน้นนะครับ เราใช้เวลาตัวเนี้ย 16.30 น.นะครับเราใช้เวลาจาก ที่เราเปลี่ยนรถเป็นรถอีต๊อกเนี่ยเราใช้เวลาเดินทางประมาณคร่าวๆ5ชั่วโมงอย่างนี้ท่านผู้ชมได้เห็นไปแล้วนะครับ ตอนนี้เด็กๆบ้านกูโบนะครับกำลังมารอรับครูของเขาอย่างใจจดใจจ่อนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อครูเจี๊ยบมาถึงที่โรงเรียน ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็จะนำเอาข้าวปลาอาหารมาให้ครูเจี๊ยบ ซึ่งเป็นภาพที่แสดงถึงความเอื้ออาทรความรักที่ชาวบ้านมีให้แก่ครูเจี๊ยบนะครับ สิ่งหนึ่งที่ครูเจี๊ยบจะต้องทำก่อนทุกครั้งในการมาโรงเรียนคือ ครูเจี๊ยบจะอ่านข้อความที่บรรดาลูกศิษย์ตัวน้อยของครูเจี๊ยบ ได้เขียนเล่าถึงความรู้สึกระหว่างที่ครูเจี๊ยบไม่อยู่ รุ่งเช้าแล้วนะครับ เด็กๆเริ่มทยอยกันมาโรงเรียนแล้ว ซึ่งที่นี่เด็กนักเรียนบ้านกูโบจึงมีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบกันอย่างชัดเจน
ครูเจี๊ยบจะมาถึงโรงเรียนเนี่ยไม่เคยที่จะแบบหยุดหนึ่งวันนะ ยกเว้นว่าวันรุ่งขึ้นเป็นวันพระคือประเพณีต้องหยุดวันพระอยู่แล้ว ชาวบ้านเขาถือศีล แต่ถ้าเกิดว่ามาถึงปุ๊บเนี่ย ไม่ใช่วันพระเนี่ย จะต้องสอนทันทีจะเป็นประมาณนั้นไม่เคยที่ว่าจะหยุด เพราะรู้สึกโรงเรียนเราไกลได้เรียนหนึ่งได้เรียนที่หลังเขาอยู่แล้ว กับสองมันเหนื่อยเดินทางก็จริงพอมันถึงเห็นเด็กก็หายเหนื่อยแล้ว
หลังจากเคารพธงชาติเสร็จ กิจกรรมการตรวจความเรียบร้อยของนักเรียน ทั้งทรงผม เล็บ พี่ๆชั้นป .6 จะได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เสมือนครูเจี๊ยบเลยนะครับ
มอม้า ยอยักษ์ จุฬา ออ่าง
เนื่องจากนักเรียนมีจำนวนมาก ครูเจี๊ยบจึงใช้กิจกรรมพี่สอนน้อง โดยให้พี่ป .5 ถึงป .6 ช่วยทำหน้าที่ในการสอนเด็กชั้นป .1 ป .2 ในการฝึกคัดลายมือ เพื่อครูเจี๊ยบจะได้มีเวลาไปสอนชั้นอื่นต่อไปครับ
ทีนี้เราจะเบาแรงไง พยายามที่จะทำยังไงให้เราเบาแรงแล้วเพื่อที่จะมีเวลาสอนชั้นอื่น
ขอขอบคุณ ชาวนาทุกคน ที่ปลูกข้าวให้เรากิน เราจะกิน ไม่ให้เหลือ แม้แต่เม็ดเดียว
มีวัดมีโรงเรียน เพราะฉะนั้นวัดก็ต้องวาดรูปวัดทำไมน้ำท่วมใช่ไหมมีโรงเรียนมีโรงเรียนสัญลักษณ์ของเรียนคืออะไร เพราะฉะนั้นในเมืองนี้จะต้องเป็นลักษณะของอะไร
ช่วงบ่าย ครูเจี๊ยบจะให้เด็กนักเรียน ชั้นป .5 ถึงป .6 ทำกิจกรรมการเรียนรู้ โดยครูเจี๊ยบจะยกเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เช่นเหตุการณ์น้ำท่วม มาให้เด็กๆได้ร่วมกันคิด ร่วมกันสรุป เพื่อให้เด็กได้ตระหนักถึงภัยทางธรรมชาติ
เราให้อนาคตแก่ชุมชนเราให้อนาคตแก่ประเทศชาติ เราไม่ได้ให้อนาคตเด็ก เพียงอย่างเดียว ตราบใดที่เขาไม่รู้หนังสือเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนไทย ตราบใดที่เขาไม่รู้เป็นคนไทยเขาก็ไม่รักแผ่นดินไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปลูกฝังเรื่องนี้เยอะ เรื่องเกี่ยวกับสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ความกตัญญู สิ่งที่จะสอนเด็กมากๆ
หลังจากเสร็จกิจกรรมการสอนเด็กนักเรียน งานของครูเจี๊ยบก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ครูเจี๊ยบยังใช้เวลาหลังเลิกสอนเข้าไปเยี่ยมเยียนชาวบ้าน ไปติดตามกลุ่มอาชีพต่างๆ ที่ครูเจี๊ยบได้เคยแนะนำไว้ ในระหว่างทางครูเจี๊ยบก็ได้เจอบรรดาลูกศิษย์เก่าๆที่ครูเจี๊ยบเคยสอนมาทักทายกันอย่างอบอุ่นนะครับ
วันนี้ไม่มีใครมาช่วยครูดี้เลยเนี่ย กิจกรรมที่ทำกับชุมชนที่ทำเป็นประจำเลยนะเป็น10 ปีแล้วก็ทำต่อเนื่องก็มีปลูกผัก ปลอดสารพิษแต่ที่นี่เนี่ยถือว่าปลอดสารพิษจริงๆเพราะว่า ไม่มีแม้แต่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรก็ไม่ใส่ค่ะชาวบ้านก็โอเคใช้ภูมิปัญญา ค่ะก็ดีมากผักงามอันนี้ชาวบ้านก็พึงพอใจมากเพราะหนึ่งเขาได้กินสองเขามีรายได้จากการขาย เข้าโครงการอาหารกลางวันขายหมู่บ้านข้างเคียงแล้วครูก็เอาไปขายที่อุ้มผางให้เช่นส่งโรงพยาบาลเพราะมันเป็นผักที่ปลอดสารพิษ เราก็จะมีไผ่หวานที่ลงอยู่ตอนนี้ ผักไผ่หวานไม้ผล ครูจะสร้าง เหมือนแหล่งอาหารที่ยั่งยืน เพราะว่าปลูกครั้งหนึ่ง ก็สามารถอยู่ได้นานแล้วก็ขยายได้ ก็มันจะมีเลี้ยงหมูค่ะเลี้ยงหมูของเด็ก ของเด็กมี8 คนก็คือใครอยากเลี้ยงบอกเราเราจะให้หมู2 ตัว ครับก็มีบางส่วนออกลูกแล้วอ่ะพอออกลูกเขาก็ขายลูก ตัวละ600เขาก็มีรายได้เขาพยายาม ที่จะสร้างแรงบันดาลใจเขาว่าเขาถึงแม้เขาจะเป็นเด็กเขาก็สามารถทำเพื่อพ่อแม่เพื่อครอบครัวได้นะ ก็จะมีธนาคารข้าวก็มีอันนี้เพื่อนเพื่อนสนับสนุนนะเงิน20,000นะชาวบ้าน ก็ใครขาดแคลนข้าวก็กู้ยืมไปค่ะเอามาคืนก็1,000คิด50 บาทดอกค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยไม่ทำนะ กูจะใช้วิธีทำกับลูก เช่น ประกวดปลูกผักอันนี้พ่อแม่กลัวลูกไม่ได้ก็เข้ามาช่วยมันเป็นแค่กลอุบายที่จะดึงพ่อแม่เข้ามา แต่ตอนหลังๆทำไรชาวบ้านเอาทุกอย่างชาวบ้านน่ารัก ชาวบ้านน่ารักมาก
พระครูเจ้าก็หาทุกอย่าง แม้กระทั่งกองทุนข้าวกองทุนอะไรทั้งสารพัดอย่างครับ แล้วก็ส่งเสริมนักเรียน ผมดีใจว่าที่เอานักเรียนไปเรียน จบปริญญาได้ก็ผมก็สุดๆแล้วครับ
พวกหนูก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงค่ะในความดีของครูเจี๊ยบแล้วก็ในความที่แบบรักพวกหนูทุกคนทำให้ชาวบ้านมีการศึกษานะคะแล้วก็ทำพวกหนูก็ส่งพวกหนูเรียนจนจบ ปริญญาตรีนะคะ คุณครูที่มาสอนทุกคนจะไม่เคยส่งนักเรียนถึงปริญญาตรีนะคะครูเจี๊ยบสามารถทำให้พวกหนูสองคนได้จบปริญญาตรีแล้วก็ได้กลับมาดูแลน้องๆแล้วก็ มีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะพวกหนูก็ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ
ไม่เจอกันนาน
เจ๊กลับมาก็ได้เจอเหรอ
จริงๆเวลาเราป่วยเราก็คิดถึงนักเรียนนะ เคยมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะตายเราอยากอยู่ใกล้เขา เขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราเหมือนกันที่ให้เราสู้อยู่ตรงนี้ จริงๆเราก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขาใช่ไหมจริงๆเขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราเหมือนกัน นะเพราะว่า เวลาเราเจอพวกเขาเรารู้สึกเรามีความสุขเราหายเหนื่อย เขาก็ไม่ดื้อบางทีอาจจะดื้อบ้างเราบ่นเราดุเราว่าแล้วก็เราทำด้วยความรักนะ ไม่ว่าเขาจะสุขหรือเขาจะทุกข์เราก็ห่วงใยเขาอยู่เสมอ คือความเป็นครู เมื่อเราเริ่มต้นเป็นครู มันไม่มีวันจบค่ะเราก็จะเป็นครูและลูกศิษย์กันจนตายนะในความรู้สึกของเราเป็นอย่างนั้น
เรื่องราวที่ท่านผู้ชมได้ติดตามมาทั้งหมด คงเป็นบทสรุปถึงคุณค่าของคำว่าครู ครูผู้สร้างคน ที่ไม่ว่าจะเจออุปสรรคมากมายสักแค่ไหน ก็ไม่สามารถกั้นขวางอุดมการณ์และจิตวิญญาณของความเป็นครูได้ เรื่องราวของครูเจี๊ยบ ครูนฤมลแก้วสำริด คงจะสะท้อนแง่มุมบางอย่างให้ท่านผู้ชมที่ติดตามมาทั้งหมดนะครับได้ทราบไม่มากก็น้อย พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ